สวัสดีเจ้า จื้อปี้เล็กนะเจ้า ก็เป๋นนักแสดง อาชีพตี้ปี้นี่ก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะ นอนดึก กิ๋นข้าวบ่เป๋นเวลา พักผ่อนน้อย มันก็บ่ค่อยสบาย เจ็บหัว มึนหัว เวียนหัว ก็เลยไปหาหมอ พอไปตรวจคุณหมอก็บอกว่าน้ำต๋าลนี่ขึ้นไป 300 ป๋ายเลยเน่อ ก็แต่ก่อนนี่จ๋นมาบ่าเดี่ยวนี่ ปี้ก็เป๋นเบาหวานมา 3 ปี๋ป๋ายละ ก็กิ๋นยาหมอมาเรื่อยๆ น้ำต๋าลมันก็ขึ้นพ่องลงพ่อง หยังพ่อง มันก็บ่สบายตั๋วเนาะ คุณหมอบอกว่า อันถ้าน้ำต๋าลบ่ลงนี่จะต้องโดนฉีดยาเน่อ คือฉีดอินซูลิน ก็เป๋นคนตี้กั๋วเข็มฉีดยาเนาะ กั๋วขนาดเลย หันแต่ก่อนอี่แม่เนาะ เป๋นเบาหวานสูง ก็ต้องโดนจิ้มกู้วันกู้วันนี่ มากึ๊ดนะ อันถ้าอันตั๋วเฮาโดนพ่องนี่ยอมต๋ายดีกว่า ก็มาเจออันเบต้าเฮิร์บเนี่ยเจ้า หันอันอ้ายบิณฑ์เปิ้นเป๋นพรีเซนเตอร์อยู่ ก็เลยกึ๊ดว่าอ้ายบิณฑ์นี่คงจะบ่ซี้ซั้วเนาะ ก็เลยลองกิ๋นดู ไหนๆ ก็ไหนๆ ละ พอกิ๋นไปได้สักพักนึ่ง รู้สึกว่าอาการมึนหัวเจ็บหัวเนี่ย มันเบาลง ก็เลยปิ๊กไปหาหมอแหมเตื้อนึ่ง ปรากฏว่าน้ำต๋าลลงเจ้า ปะท้อ ดีใจ๋ขนาดเลย ตอนแรกก็กึ๊ดเนาะว่าอันถ้าน้ำต๋าลบ่ลงนี่ คุณหมอตึงได้ฉีดอินซูลินหื้อ แต่ต๋อนเนี้ยน้ำต๋าลมันลงละ บ่ต้องละ บ่ต้องโดนเข็มฉีดยาแล้วเจ้า ปี้ก็กิ๋นมาได้สักพักละ ก็รู้สึกว่ามันดีกับตั๋วปี้เองเนาะ ปี้ก็อยากจะแนะนำหื้อคนตี้เป๋นเนี่ย ลองกิ๋นดู เพราะว่าอันเบต้าเฮิร์บนี่เป๋นสมุนไพร มันบ่ตกค้างในร่างกาย แล้วก็มี อย. แหม ก็อยากจะแนะนำหื้อกิ๋นนะเจ้า จะได้ดีกับตั๋วเอง